ก็เคยขับอยู่รถไถนี่
ขับรถไถนา
รถไถรถไถนาเคยขับ
อืม
ตัวเดินตามมา
ก็ขับขับเทื่อหนึ่งแม่น
แต่ตัวนั่งเนี่ยบ่ได้ครับ
บ่
เอา เอาเจ้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่
เฮ็ด
เจ้านี่เป็นคนพาเฮ็ดอยู่เฮือนนะ
บ่แหล้วเราก็เมื่อก่อนเนาะเราเราอยู่นำผัวเราเราลองขับเบิ่งซื่อๆ
เอ อนึกว่ากลับมาพี่แล้วลุยงาน
บ่ได้ว่า ก็มีแต่พ่อแหละเฮ็ดอยู่พี้ก็ได้
เนาะ
ข้าวน้ำซ้ำปลาพออยู่พอกินอยู่บ่
ถามว่าพออยู่พอกินบ่มันก็บ่พอล่ะ
ก็เลยดิ้นรนออกมานี่นะ
บ่พอ
อ่า
ก็ต้องหาเงินซื้อข้าวซื้อพวกทุกอย่าง
เกือบทุกอย่างในครัวเรือน
แม่น
ทุกอย่างเลย
อืม
ทุกอย่างเลย
ของแหกแต่กระปุกของเครื่องใช้เสื้อผ้าอาภรณ์
แม่น
เพราะว่าเขาอิหยังเขาก็เก็บเมือเบิดแล้วเขาบ่เหลืออิหยังไว้ให้เราแล้วนะเขาเก็บเมือเบิดแล้ว
เครื่องของของอันผัวที่ว่าสมสร้างมานั่นที่เป็นของเพิ่นน่ะเก็บมาเบิด
เขาเอาเมือเบิดแล้ว นับแต่ดอกฟืนดอกไฟอิหยังก็แบบเอาเมือเบิด
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมู่เพื่อน บ่ว่าสิอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ภายในหรือว่าต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่อง YouTube บ่าวคำไพ บ่าวลาวคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็พบพ้อกันกับบ่าวคำไพก็อยู่ที่นครไกรสอนพี่น้องเอ้ยเนาะมาอัปเดต สาวแหล่ เนาะหรือว่า เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว อะไรพี่น้องเอ้ยเนาะก็ถือว่าเป็นครอบครัวที่ทุกข์ยาก ขัดเขินอะไรพี่น้องเอ้ย มีลูกอยู่สองคนเนาะคือทางเราก็ได้ถ่ายทำแต่ว่าก็อยากถ่ายทำอันวิถีชีวิตเพิ่นอันอยู่กับลูกกับเต้าแน่อยากอัปเดตเฮือนซานลานแป้นให้พ่อแม่พี่น้องให้ เอฟ ซี เฮาเบิ่งดูเนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็คือทางลูกเพิ่นก็ไปเลี้ยงงัวพี่น้องเอ้ยเลี้ยงงัวนำ นำแม่ใหญ่เพิ่นเนาะไกลนั่นแหละบ้านนากอยว่าซั่นเนาะทางเฮาก็บ่ได้ เอามานำแล้วก็เพิ่นก็บ่ได้อยู่เฮือนทางน้องแหล่เพิ่นก็ออกมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน รับจ้างเป็นลูกจ้างเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่แหละบ่อนเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ รับจ้างกลมันซอยมันทุกอย่างว่าซั่นเนาะ พี่น้องเอ้ยถือว่าเป็น แม่เดียวที่ว่าสู้ชีวิต หาเงินหาคำ เพื่อความอยู่รอดของครอบครัวแหละถือว่าลำบากหลายพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ก็บ่อนเพิ่นเฮ็ด เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ยเนาะเข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางบ่าวคำไพได้ทำคลิปใหม่ๆนำ ในเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะถ้าหากว่าบ่าวคำไพบ่ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องนะ เอฟ ซี เฮาหลายท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมมาอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะป้าว่าหลายพี่น้องเอ้ยก็สิเข้าไปทักทายสบายดีน้ำน้องแหล่เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย สบายดีน้องแหล่
สบายดี
สบายดี สาวแหล่
เป็นจังไดอยู่ดีไม่แห้งคือเก่าอยู่บ่หลังสงกรานต์
ชื่อสาวแหล่
ก็เพลียๆหน่อยหนึ่ง
พี่เพียรหนึงเมื่อยเฮ็ดงานบ่ได้ว่าเมื่อยจังได
เมื่อยเต้น
แน่
เต็น
มีความสุขอยู่ได้นี่เนาะ
ก็มีอยู่
สาวแหล่บัดนา เอาแต่ได้ฮู้จัก
โอ้เจ้าบ่ทันฮู้ข่อยฮู้
หากก็เห็น
ข่อยฮู้อยู่
โอ้
มา หลินมาแวะประจำหั่นน่ะ
โดยเบิ่งสิถาม
มารับจ้างอัน หยังอันนี้มากลกลหรือมาขุดมาซอยนี่
มา มาพันมันนี่มาเก็บมัน
อ๋อมาพันมันคือเอามือปิดเอาว่าซั่น
โอ้ยลืมถือผ้ามา
ลืมถือผ้ามา มาได้จังมือเลย
อ้าก็ขึ้นมาเมื่อเช้านี่แหละ
หาขึ้นมาเมื่อเช้านี้
แม่นเพราะว่าอยู่สงกรานต์เกือบเดือน
อ๋อ
เอ้าผู้ใดฉบับนี่
หยุดบ่เนี่ย
อ๋อเอาสบายดีบ่คำไผ
โอ้โหสบายดีสบายดีป้าโดยโดยเข้ามาเข้ามา
สบายดีสบายดี อุ้ย
เจ้า
มาหาสาวแหล่
ไปจังไดมาจังไดบัดนี้
มาหาสาวเล่
ไปจังไดมาจังไดมาสาวแหล่กันบ่
สาวเล่บ่นี่นะเอาสบายดีเด้อ
แม่น
สบาย
ซะเด้อ
เฮาก็เห็นเฮาก็ดิ
ป้าเอ้า
สาวเหล่คือขาวแท้
บ่ขาวแล้วเนาะดำคือเก่าแล้ว
เอ้าว่าเพิ่นอยู่บ้านส่งพุ่นเพิ่นมาหยังสิอยู่นี่นะ
สาวแหล่บ้านนา
โอ้ยขึ้นมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดเวียกซื่อๆบ่มันอันนั้น
มันของเจ้าบ่
ของนายจ้าง
ของนายจ้างมารับจ้างเพิ่นซื่อๆ
โอ้สาวเล่
มามารับจ้างเอาเงินไปใช้หนี้ค่ายเบียร์กินเบียร์สงกรานต์เบิดเงินแหละ
แม่นบ่ถามบ่ถามเพิ่น
ไปติดหนี้เพิ่น
บ่
ถามเพิ่
ก่อนถามเพิ่น
เฮ้ย
นก่อน
จบดีก่อน
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ซื้อกินเบียร์นะ
โอ้
อืม
สายตูดสายตูด
สายตู้จังเดียว ว่ามันตายอันส่งขาดแท้
เอ้า คนงานมีกันจักคนอยู่นี่นะ
มีอยู่คนเดียวเท่านั้น
คนเดียวเท่าเจ้านี่
มีแต่เจ้านี้
แม่นบ่
อ้าเจ้าสิเฮ็ดไหวอยู่บ่ซั่นบาดนี้
เจ้าก็ได้เงินหลายเท่านั้นแหล้ว
ป้า
เฮ็ดบ่ไหวก็ค่อยเฮ็ดไปนี่แหล้วเนาะฮอดโมงแล้วก็เมือ
มันมัน มันกองบักใหญ่
ว่าสิอัน มาแบบหันว่าสิเอาลูกมา ถ่ายมาอัน นั่งสัมภาษณ์นำบ่เห็นไปหางัวว่าซั่นไปน้ำงัว
อืมเท่าใด
สาว สาวอาสาวแหล่
ก็คือว่าเพิ่นมีลูกสองคนในเมื่อก่อนเนาะ
แมน
แม่น
ทางเราก็เคยสัมภาษณ์
แมน
สาวแหล่ลูก
เพิ่นอยู่พี่น้องเอ้
แมน
สอง
ยเนาะเพิ่นก็เป็น
เป็น
แม่ฮ้าง
แม่ฮ้าง
เจ้าก็
แม่เลี้ยงเดี่ยว
โดยก็ครอบครัวเพิ่นก็เป็นครอบครัว
ตรงเนี้ย
ทุกข์ยากบ่
ก็ทุกข์ยากบ่มีหยังเลยแหละ
แม่นเนาะ บ่มีหยังเฮือนชานเป็นจั่งใด
โอ้ยสิมีอิหยังตูบน้อยๆนั่นล่ะ
ตูบน้อยๆคือเก่าเนาะ
ตูบน้อย
แม่น
แต่ว่าเราก็บ่ได้อัปเดตทางเฮือนเพิ่นจักเทื่อให้พ่อแม่พี่น้อง
ๆแมน
เอฟ ซี ได้เบิ่งจักเทื่อว่าซั่นเนาะ
แมน ขากลับนี้ บางที่ก็สิแวะอัปเดตเบิ่งเฮือนเพิ่นให้ เอฟ ซี เฮาได้เบิ่งได้เห็นนำกันน้อยหนึ่งเนาะบ่สุกมีแต่ว่าโอ้ยแม่นบ่เฮือนหลังน้อยคือบ่เห็นทันเห็นว่าซั่นเนาะ
เจ้า แม่น
สาวต้อยอันสาวแหล่อายุเท่าไหร่
สามสิบปีนี้
สามสิบ
สามสิบ
อื
โดย
ม
ลูกอายุจักปีแล้วลูกเจ้า
คนใหญ่น่ะผู้ใหญ่นั่นอายุสิบ สิบปีนี่
สิบปีคนน้อยเด้
โอ
ค้นน้อยน่ะอายุห้าปีนี้
ห้าปีได้เข้าห้ามเข้าเรียนอยู่บ่
บ่ได้เอาเข้าเลยตอนนี้นั้นตั้งแต่มีปัญหากันกับพ่อเขาก็บ่ได้เอาเข้าเลย
เป็น
อืม
เป็นอะไร
อะไรคือว่าบ่ได้เข้า
แบบ อิหยังแบบ
ทุนการเรียนบ่
มัน มีเราเรียนอยู่พู้นเนาะทำอิฐก็เอาเมือเรียนอยู่อาสาพร แต่พอทีนี้เรากับพ่อเขาน่ะเลิกกันเราพอดีเราย้ายมาพี้แต่ยังออกออกมากลางปีก็เลยแบบปีหน้าจั่งให้เรียน
โอ
แต่
มาเพิ่นก็บ่รับแล้วนะ
้
แต่เมื่อก่อนนี่เจ้านี่ไปอยู่น้ำผัวอาจจะพรพุทธ
แม่น
อื
เราบ่ได้สู่
ม
ผัวไกลอยู่เด้เนาะ
อยู่บ้าน
เคยอยู่พุ่นแล้วเคยสร้างเรือนสร้างชานอยู่นำกันแล้วบ่ล่ะ
บ่
บ่ได้มีเรือนเนาะ
ไปอยู่น้ำพ่อปู่แม่ย่า
แม่นอยู่นำย่านำย่ากับป้า
โอ้จั่งซั้นพี่น้องเอ้ย
ฮ่า
อืมๆเนาะ
เป็นจั่งใด
เป็นจังไดการสู่ชนชีวิตเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
ก็
ลำบากท้อ
ถามว่าลำบากบ่ก็ลำบากท้อบ่ก็ท้อ ท้อ
ท้อแบบใด
ท้อมาโดยตลอดท้อทุกสิ่งทุกอย่างเลยแหละ
ท้อ ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะการหาเงินหาคำเนาะ
แม่น แม่น
โอ้เรื่องข้าวน้ำจำปาหาอยู่หากินก็บ่มีเนาะบัดนี้โอ
เรื่องผู้ที่ไผประสางปรึกษากันว่าสิเอาจังใดกับชีวิตก็บ่มีบทปรึกษาก็เลยท้อมึนมืดไปเบิด
ตก้เป็นหัวบก
แปดด้านเลย
คือจั่งซี้แหละเนาะน้องก็มาเป็นลูกจ้างเป็นคนงานก็แม่นเนาะก็คือเฮ็ดผู้เดียวบ่มีหมู่ก็อย่าเนาะ
บ่มีก็อย่า
ป๊า
เจ้าทางเราก็
สู้สู้อย่างเดียว
สู้อย่างเดียวทางเราเป็นกำลังใจให้นะทางน้องแหล่เราเนาะ
โดย
โดย
บ่าวคำไผเรามาเห็นเพิ่นก็โอ้กลั้นน้ำตาพี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่าเพิ่นก็
แม่นผู้น้ำตาไหลอะปีดปีดอยู่
เพิ่นก็เฮ็ดจั่งใดซะคนอยากได้เนาะเพื่อลูกทั้งสองเนาะ
มาเห็นแล้วกะ เฮ็ด แม่น เฮ็ดทุกอย่างขอเพียงแต่ได้เงิน
มัน
แม่น
อื
กองบักใหญ่ๆ
บ่น้องแหละ
ม
เฮ็ดทุกอย่าง
โดยเนาะบ่เป็นหยัง
ว่าแต่ได้เงินมาเลี้ยงลูกแล้วพอ
โอ้เพิ่นให้วันหนึ่งเท่าไหร่ล่ะนี่
วันละแสน
วันละแสนโอ
แสนกีบ้ ทั้งทั้งแยกทั้งซับเลยบ่ทุกอย่าง
ทางปั่นเลยเอาไปตากให้พ่อ
โอ
แล้วก็ฮุบใส่กระสอบให้อีก
้
ให้เป็นรายวันเลย
ก็ถ้าตากแห้งแล้วก็หุบใส่กระสอบ
ก้นนี่บ่นี่ก้นบ่
เป็นรายวันเพิ่นเอารถเด้ รถแมคโครไปดูด
โอ
อืม
แล้วไป้เก็บใส่รถไถ
แม่น
ขับขึ้นมาแล้วก็มาอันลีออกจากอันเหงามันแล้วก็เอาไปปั้นบัดนี้
แม่น
เอาไปตากให้เพิ่นอีก
เอาไปตากอีก
โอ
โยนใส่ล้อแล้
ผู้ห้อย
้แห้งแล้วก็กู้อีกเขาเป็นคนงานเนาะ
วไปตาก
ก็สินักตอนกันยอกระซ้ำอันมันออกไปตากนะกายจำปู
อืม
แม่น ถ้าอยู่หน้าเครื่องหั้นก็หนักแหน่
หามใครอยู่
ก็ถ้าสองคนนั้นก็บ่ปานใด แต่ถ้าอยู่คนเดียวก็หนัก บอกว่าหนักก็พอสมควรอยู่ดอก
เนาะ
เราก็เป็นผู้หญิงเนาะ บ่แม่นแรงผู้ชาย แรงผู้หญิง
โอ
อืม้เจ้าก็เคยบ่อยู่หน้าเครื่องฮะ
ก็มีแต่เราแหล้วอยู่หน้าเครื่องบางทีก็
โอ
แน่
แล่นแล่นมายกไปปั่นแล้วก็ไปยืนอยู่หน้าเครื่องรอ
้
รอมันลงกระซ้ำ
เอาจาก
แล่น
เอาไปตาก
กบไปกบมาอยู่หั้นแหละ
กลับไปกลับมา
อื
เหือย่อยเลยบัดนี้
ม
เนาะ
เขาเป็นหน้าหนาวยังไคอยู่เนาะอันนี้หน้า
แม่น
โดยโดย
ร้อนโอ้
เอาบัดลูกอยู่เรือนนี่อยู่กับไผตอนนี้
อยู่ อั่น ปล่อยให้อยู่เขาสองคนนั่นล่ะ
โอ
อยู่กันสองคน
้
แม่น ปะอยู่นำ นำเอื้อยนำน้องเขา
เอา
นำน้าสาวเพิ่น
อนุญาตบัตรพ่อแม่เจ้าเด้จ้ะ
พ่อแม่เราก็เลาก็บ่ค่อยอยู่เรือนแหละ เพิ่นก็ไปทางเพิ่นนั่นนะ
เวียกเพิ่นเนาะ
เพิ่นก็ไปเวียกเพิ่น
อ๋อ
เราก็ปะไปนั่นล่ะ
ว่า
อยู่นำบ้านนำเมืองนั่นแหละ
มื้อสวยจั่งซี้ลูกกินข้าวหยังกินข้าวน้ำสำปลาหยัง
ก็ไปซื้อของในร้านมาปะไว้ให้กิน
แต่เช้าพุ่นก่อนจะมาเวียกนี้
แม่น
เออ
อืม
เจ้ามาจั่งใดมาเวียกนี่ย่างมา
ย่างมา
ป๊าโธ่ไกลเติบเลยนี่พี่น้องแดดก็แดด
ย่างมาบ่ซะคือบ่ขี่รถจักรมาล่ะ
ย่างมา เอารถมาจ้ายบ่มีรถ
เอ้า
บ่มี
ฮะ
เจ้าบ่ได้มีรถจักรบ่ซะ
รถเที่ยว บ่
บ่มีเราบ่ได้มี
อ้าว
รถถีบไฟฟ้าก็บ่มีบ่
รถถีบอิหยังก็บ่มี
บ่มี
ป๊า
บ่มีหยังจักอย่าง
จำเป็นเราต้องเดินเนาะ
อืม
จ้าสู้ๆซะเนาะพี่น้องเอ้ยเพื่อความแม่นใดลำบาก
อยู่รอดนี่แหละความลำบากสู้เพื่อความอยู่รอดของครอบครัว
คือความอยู่รอดของครอบครัว
อื
เฮ็ดจั่งใดลูกก็
มๆๆๆๆ อา
บ่มีไผมีแต่แม่บ่พื้นว่าคืออันทั้งน้องแหล่นี่ก็เป็นทั้งพ่อเป็นทั้งแม่ในตอนนี้เนาะ
อืม
รับภาระเบิดทุกอย่าง
อ่าข้าวน้ำซ้ำปลา
รับภาระทุกอย่างคือเลี้ยงทั้งลูกแล้วก็เลี้ยงทั้งป้าผู้ไปบ่ได้อีก
โอ
ฮะมีคนมีผู้
เพิ่น
้
ไปบ่ได้อีกอยู่เฮือนน่ะ
แม่น
เพิ่นเรียกทางกันป้าแม่ใหญ่เพิ่น
ที่เราเคยสัมภาษณ์
ที่เราเคยสัมภาษณ์ตอนที่เพิ่นเพิ่นเป็นน้องแก้วหันกะเจ้าบ่อนหาเงินนะครับเชื่อนที่นี่
ก็มีแต่เรานี่ล่ะ
โอ้
อืม
เราเป็นหยังคือเราไปบ่ได้บัดนี้
ก็มาเฮ็ดแบบนี้
เราอายุหลาย
บ่
ก็แม่นแบบ
อย่าเราเป็นอัมพาตเป็นโรคเป็นหยังป่วย
แบบว่า บ่แบบคือว่าเพิ่นแบบว่านอนนอนโดนแล้วนะแบบก็เลยลุกไปไสก็แบบว่ามึนแล้วก็ย่างบ่ค่อยได้หั้นเดะ
โอ
อัมพาตเลย
้
ก็ตอนนี้ก็ย่างกำลังแบบว่าย่างคือเด็กน้อยนั่นแหละ
เนาะ
บ่หันย่างบ่หัน
แม่น
เว้าง่ายๆก็
กับเพิ่นก็
เอาเลย
คือเด็กน้อยกำลังหัดเดิน
แม่น
เพิ่นก็คือว่าแล้วเพิ่นก็
คือว่าแนวนั้น
เป็นรอยเลยอะนะแบบว่าเขาก็
เฒ่าเนาะ
เป็นเป็นจังไดอะ
แม่น
อืม
น้องแก้วเราเศร้า
เซาแล้ว
เศร้าแล้ว
หายดีแล้วเนาะ
ยังแต่ว่าย่างบ่ได้ยังย่างบ่ได้ซื่อ
โอ้
เพิ่นก็มีอายุหลายเติบเลยเนาะ
จ้ะ
ก็ประมาณเจ็ดสิบเจ็ดสิบกว่าแล้ว
อืม
สายลุยพี่น้องเอ้ยสู้ชนชีวิตสาวแหล่เบิ่งไหมเพิ่นเฮ็ดเวียก
เนาะ มีหยังแน่ที่เพิ่นให้เฮ็ดนี่ถ้าว่าบด
แล้วหมอบตอบขาใส่
ก็
มันแล้วมีหยังให้เฮ็ด
ฮะ
ก็แบบทุกอย่างที่อยู่ในสวนคือว่าแต่
โอ้
เฮ็ดหมด
คำสั่งออกมาแล้วมันได้ไปเลย
โอ
ได้เฮ็ดหมดทุกอย่าง
้
แม่น
ปลูกผังทั้งคนทั้งปลูก
ว่าแต่ว่าว่าแต่นั้นเจ้กับ
ทั้งหด เฮียหัวหน้าเพิ่น
อันเฮียเพิ่นสั่งนับแต่หั่นหนังหมูเฮ็ดแจ่วบอง
เฮ็ดเบิด
แจ่วบองก็เฮ็ดบ่
แม่นแบบ
น้องแหล่นี่ตำเองบ่เฮ็ดเองบ่
บ่คือเรามาหั่นหนังหมูอะนะ
ฮะ โอ
หั่นไว้ให้เพิ่นซื่อ
้
หั่นหั่นแล้วก็คือเจ๊สิเป็นคนไปเฮ็ดเองปรุง
โอ
ไปปรุงเอง้
เองแม่น
เพราะว่า
ซั่นเนาะ
สูตรแจ่วบองคือเจ้เป็นคนเฮ็ดเอง
ซึ่ง
แม่น
สูตรสงวนลิขสิทธิ์
อืม
แม่นต่อไปนี้ในอนาคตนี่บ่แน่
บ่แน่คือกันอาจอาจสิเป็น
เออบางที
จ้า
อาจสิเป็นเราก็มี
เพิ่นอาจจะ อาจจะเป็นคนสนิทใกล้ชิด
<laughs> จ้า
ที่สุดที่เพิ่นใช้เรื่อยนี่แหละสิได้เป็นคนนั้น
ปรุงเนาะปรุงแจ่ว
หูสูตร
เพิ่นบ่ ทางเจ้เพิ่นบ่บอกไว้เพิ่นย้านได้สูตรเพิ่นเนาะ
ปรุง
อืม
โอ
แม่น้
<laughs>
เพราะว่าทางเจ้เพิ่นเห็นความทุกข์ความยากของเฮาเนี่ยเนาะเฮาสู้ชนชีวิตบางทีเพิ่นก็อาจจะแบ่งปันสูตรแหน่เล็กๆน้อยๆก็มีตัวนี้ก็ดีพี่น้องเอ้ยว่าบ่ได้
พอได้ไปเลี้ยงชีพเนาะ
แม่นคือน้องแหล่เพิ่นก็สู้ชีวิตเป็นทั้งพ่อเป็นทั้งแม่ให้ลูก
มาเฮ็ดอยู่นี่จักเดือนแล้วน้องแหล
ครอบครัวก็ขัดเขิน
เราแบบบ่ได้มาเป็นเดือนนะแบบแบบว่า
หยุดปีใหม่บ่หรือหยังหรือว่ามีงานอยู่บ้าน
แบบอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์แล้วเวลาเพิ่นว่าเออมันบ่มีงานเนาะเพิ่นก็สิโทรลงไปบอกแล้วเราก็สิบ่ได้ขึ้นมาแบบนี้หั้นนะ
โอ
โอ
แล้วก็สิห้ยุด้ไปอีกประมาณสามมื้อสี่มื้อแล้วมีงานแล้วเนาะเออขึ้นมาเด้อบัดนี้เราจั่งได้ขึ้นมานะ
มีงาน โดยโดยโดย
คันว่ามีแหละได้มาคันบ่มีก็คือว่าหยุด
ก็หยุด
หยุดก็บ่ได้เงินแล้วบัดนี้
อยู่
บ่ได้แล้ว
อือ
อดแล้วบัดนี้บ่ได้เงินแล้ว
เจ้าไปหาไสช่วงหยุดงานจากที่หัวหน้าอยู่นี่เพิ่นบ่มีงานให้เฮ็ด
ก็ ไปหาหน่อไม้หรือแหย่มดแดงขาย
ว้าโธ่
อืม
ผู้ใดก็แย่มดแดงผู้ใดก็หาหน่อไม้
ช่วงนี้หยุดได้เนาะอันไปหาหน่อไม้ไปขายคือเมื่อก่อนนะ
ก็
หรือว่ายังไปอยู่
เขาว่าเขาก็ยังไปอยู่แต่ว่าช่วงปีใหม่มันบ่ค่อยได้มีไผไปดอก
คือสิออกหลายเนาะบัดนี้เพราะว่าเขาหยุดปีใหม่บางหนึ่งนี่
ก็พอได้ ก็พอได้อยู่
หาหน่อไม้ธรรมชาติ
แม่น
ตามห้วยน่ะมันบ่ขึ้นขี้ไผจูดเบิดแล้วบ่จัก
ขึ้นหมดแล้ว
อ่า
ก็มันก็สิมียอดมันโป่งนำแหน่
เออก็สิน้อยลงเรื่อยๆเนาะ
มื้อหนึงนี่
เพิ่งธรรมชาติช่วยปลายไปเรื่อย
เบิดบ่นี่ เบิดบ่
ถ้าว่าได้ประมาณสี่ สี่หรือสามคนน่ะ คาบเดียว
เบิด
คาบเดียวสามสี่คนหมดนี่กองอุ่นพูนนี่นะ
ขาดเดียว
แม่น แม่นคืออยู่ในรถน่ะจ้ะ
กองสุมหัวจันนี่ อ๋อ
ผู้พี่น้อง เต็มรถ
ในรถก็ยังเต็ม
ของจูนพูนผู้ อันนี้นั่นคือกองทางหน้าผู้ยังอีกรถหนึ่ง ทั้งเก็บทั้งคนขึ้นมาแก่ขึ้นมาแต่สวนลุมผู้
บ่ว่าเจ้าขับรถไถอีกนี่
บ่ ขับรถน่ะคือมีน้อง มีน้องอีกผู้หนึ่งอยู่ในหั้นมีคนงานคือกันนั่นล่ะ
อืม
ผู้ชายบ่
ผู้ชาย
เจ้าก็เคยขับอยู่รถไถนี่
ขับรถไถนา
รถไถรถไถนาเคยขับตัวเดิน
อืม
ก็ขับขับเทื่อหนึ่งแม่น
ตามมา แต่ตัวนั่งนี่บ่ได้ครับ
บ่
อ๋อ เอาเจ้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่
เฮ็ด
เจ้านี่เป็นคนพาเฮ็ดอยู่เรือนนะ
บ่แหล้ว เราก็เมื่อก่อนเนาะ เรา เราอยู่นำผัวเรา เราลองขับเบิ่งซื่อซื่อ
เอ อนึกว่ากลับมาพี่แล้วลุยงาน
บ่ได้ว่า ก็มีแต่พ่อแหละเฮ็ดอยู่พี้ก็ได้
เนาะ
ข้าวน้ำซ้ำปลาพออยู่พอกินอยู่บ่
ถามว่าพออยู่พอกินบ่ มันก็บ่พอล่ะ
ก็เลยดิ้นรนออกมานี่นะ
บ่พอ
อ่า
ก็ต้องหาเงินซื้อข้าวซื้อเกือบทุกอย่าง
เกือบทุกอย่างในครัวเรือน
แม่น
ทุกอย่างเลยทุกอย่างเลย
อืม ของแหกแต่กระปุกของเครื่องใช้
แมน
เสื้อผ้าอาภรณ์
เพราะว่าเขาอิหยังเขาก็เก็บเมือเบิดแล้ว เขาบ่เหลืออิหยังไว้ให้เราแล้วนะ เขาเก็บเมือเบิด
เครื่องของของอันผัวที่ว่าสมสร้างมานั่นที่เป็นของเพิ่นเก็บมาเบิด
เขาเอาเมือเบิดแล้ว นับแต่ดอกฟืนดอกไฟอิหยังก็แบบเอาเมือเบิด
ป๊า ดปลดเอาฮอดดอกไฟ
ที่ปะไว้ให้คือ
แมน
บาดนี่
หลอดไฟนี่
ผ้าห่มผืนหนึ่งกับข้าวสารสอบหนึ่งที่เขาไว้ให้ลูกเขาก็มีแค่นั้นล่ะ นอกนั้นเขาเอาเมือเบิด
คำปิดตาเมียได้ว่าสิปิดหาตาเมียพุ่นน่ะ
ให้รับเลย
ป่านนั้นผมบอกว่าสุ
อยากได้บ่
เนาะตามแต่เพิ่นเว้ามานี่ดอกไผ่เด้เนี่ยมันแจ้งเพิ่นยังเอาเมือเนาะ
มืด
แม่นลูกก็ยังอยู่
บ่คิดไว้
บ่อยากให้ลูกสว่างเลยบ่
แม่น
แมน
เขาบ่อยากให้เมียกันเนาะ
บ่คิดไว้อยากให้ลูกให้เต้าจักดิ
โดย
อา
เนาะ
จักเพิ่นคิดจั่งใดเราก็บ่ฮู้นำเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ก็เรื่องของเพิ่นจิตใจของเพิ่นเอง
แมน
ว่าซั่น
เฮาก็บ่อยากอัน เว้าถึงเพิ่นหลายเนาะตัวนี้เพราะว่ามันผ่านมาแล้วก็คือให้มันเป็นอดีตที่ผ่านไปก็บ่อยากรื้อฟื้นถึงเรื่องเก่าๆ
แม่น ก็ เพราะว่าปี
ขึ้นมาให้มันปวดหัวปวดสมองเดี๋ยวทางน้องเพิ่นสิ
ปี
ให้อีกนะน้ำตาเริ่มย่อยแล้ว
ปี นี้ก็เป็นปีใหม่
แม่นปีใหม่ก็ให้มัน
ใสกว่าเก่า
มีแต่ใหม่ๆ
แม่นให้พ่อแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตบัดนี้ตัวที่มัน
แอบ
เจ้า
บ่ดีก็ให้มันหายไปนำปีเก่าเนาะน้องแหละ
เนาะ
ก็รู้แล้วมันไปเถอะ <laughs> สิขอแต่เอาแต่สิ่งใหม่ๆแล้วเข้ามาในชีวิต
อื ม อืม
สิ่งใหม่ๆก็เอาแต่สิ่งดีๆเนี่ยนะอย่าเอาแต่สิ่งบ่ดีคือแต่เก่านะ
โอ้
เนาะ
เอาแล้ว เอาแนวมันดีแล้วเนาะ
แม่น
โอ้ย
เดี๋ยวมันสิลำบากตื้มอีก
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้ลุยงานบ่นี้
กินแล้ว
กินแล้ว
ได้ยังกินตอนเที่ยงนี่
ปลาหาก็กิน
จะบอกได้ว่ากินต้มมาม่าปลากระป๋อง
กินไปตามบ้านเรานั่นแหละเนาะ
<laughs> อาหารบ้านเฮาเนี่ยอาหารบ้านนอกเนาะ
อืมแม่น
พี่น้องเอ้ย
ไอ้บ้านนอกกับหมองแซ่บก็มีอยู่ได้
บ่แม่นบ่แม่นหมกมันติ พูดมาไปเอามันไปหมก
<laughs>
กินข้าวกับทอดชิ้นแห้งและ
เอ
โอ
กับปลา
อ
้
เนี่ยเป็นตาตุ้ยพี่อยู่ซั่นเนาะ
แบบข้าวนี่เพิ่นเลี้ยงบ่ว่าจั่งใด
ข้าวน่ะเพิ่นบ่ได้เลี้ยงดอกเราถือมาแล้วบัดทีนี้ของกินน่ะมากินนำเพิ่น
โอ้
เจ้านายอยู่นี่เป็นคนลาวหรือคนไทย
คนลาว
คนลาว
บ้านเองบ่
บ่คนมาแต่ในเมือง
แต่ว่าเพิ่นมาเฮ็ดอยู่นี่ก็เลยฮู้จักลึงเคยกับเจ้า
อืม
แม่นเพิ่นมาซื้อดินอยู่หม้องนี้เด้
คนไทยคนสะหวันนะเขตบ่หรือคนต่างแขวงต่างจังหวัด
คนสะหวันนะเขตนี่
อืม
ก็บ่ไกลเด้นี่คนแขวงเดียวกัน
แม่น
เพิ่นมีโบนัสให้อยู่แล้วว่าช่วงปีใหม่ ช่วยเฮ็ดงานตลอด
บ่เคยได้โบนัสดอก
เพิ่นก็ใจดีอยู่บ่ล่ะ
ก็
บ่ได้ว่าได้หาหยังบ่
บ่ได้ว่าอิหยัง
แม่
ก็ใจดีอยู่แต่ถามว่ามีได้โบนัสบ่บ่บ่ค่อยได้ดอก
เนาะ
หนึ่งมาเราก็หากับข้าวกับเพิ่นหั้นนะ
โอ้
โอ้
บ่แม่นเรายังบ่ทันได้เป็นคนที่ว่าสนิทกับเพิ่นคักหั้นนะ
กับหนึ่งมาก็
แม่นเพราะว่างานก็
เที่ยวมาเฮ็ดอยู่นี่หลายปีแล้วบ่หรือว่าเพิ่งก็มา
บ่ฮะ
หาก็ขึ้นมาได้ประมาณ
เริ่มมา
สองเดือนนี่แหละคันถ้านับเป็นเดือนก็นะ
โอ
อ๋อ
เพราะว่างานบ่แม่นงานประจำเนาะ
้
แม่น
ถ้าว่ามีงานทางนี้ก็เพิ่นโทรนำคันบ่มีแต่ก็คือว่างไปหาแหย่ไข่มดแดงหาหน่อไม้ธรรมชาติขาย
ขุดกระปูจีหอยไปซั่น
แม่น
อา
สู้ชนดิ้นรนเพื่อความอยู่รอด
หาเงินอยู่นี่มันคันว่าสิถามพอใช้นี่คือสิบ่พอใช้
ถามว่าพอใช้บ่มันก็บ่พอใช้เนาะแสนหนึ่ง
คิด คิดอยากไปหาอยู่บ่อนอื่นอยู่บ่
ก็คิดอยู่นะ
อย่างเช่นไป เอ้าไปไทยนี่แหละบ่เว้าหลายแหละเนาะ อยากไปอยู่บ่ไทย
ก็อยากไปอยู่แต่ว่า ตอนนี้ที่ว่าของที่สิเดินทางมันบ่มีก็เลยดิ้นรนตัวนี้ไปก่อน
โอ
ถ้าบ่มี
้
แม่นหยัง
เงินแบบว่าสิจ้างค่ารถค่าเรืออิหยังไปหั้นนะ
บ่มีเงินจ้างค่ารถไป
มีเงินก็เลยว่า
ถ้ามีเงินจ้างไปบัดผู้อยู่เรือนเด้บัดนี้ไผสิดูแล
ก็
ลูกเด้อยู่นำไผ
ฝากไว้นำพ่อแม่บัดนี้นะ
โอ
ฝากไว้
้
ฝากได้บ่นะ
ฝากได้ เดี๋ยว
พอได้อยู่เนาะเพราะว่าก็จำเป็นเด้
แม่น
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 พอได้มีเงินมีคำเนาะส่ง ลูกในวันโตไปในวันข้างหน้านะ
แม่น
เพราะว่าไปไทยนี่มันก็สิมีงานประจำเนาะได้เฮ็ดทุกมื้อก็ได้เงินทุกมื้อ
แม่น
นั่นแหละ
ค่าแรงเพิ่นก็สูงกว่าบ้านเราพอสิได้เก็บ
ค่าแรงก็สูงสูงลื่นบ้านเรา บ้านเราก็ ว่าสูงบ่ก็ ต่ำบ่ก็พอดีประมาณปานนี้หากแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดประจำมันนะ
เพราะว่างานทางบ้านเราก็พอได้แต่มื้อกินมื้อ
แม่น
เนาะว่ากันไป
อืมเกือบบ่กุ้มซ้ำ
แม่นๆ
ก็เฮ็ดซุมื้อก็สามล้านเนาะ
แม่น
อื
<laughs>
ม
แต่ข้อยมาเฮ็ดทุกมื้อก็ยังบ่ได้ฮอดมื้อละแสนจำน้องแหล่จำน้องน้องแหล่
แม่ เที่ยวตากแดดซุมื้อบ่
แม่
จักแหล้วบ่รู้นำแหล้วเนาะ
เอ้าเรื่องจริงได้มาเว้านี่ฮะ
อืมเนาะเพิ่น
ก็บ่รู้นำ
ข้อยบ่เคยตั๋ว
น้องแหล่เราก็บ่ได้ขี่รถมา
แหล้ว
แม่นย่างเอา
แม่น
บัดมื้อบัดมื้อละแสนบัดนี้บัดคำเกิดขาดบัดไปซื้อบัดคู่หนึงบัดคู่ละแสนบาทนี่
แม่
หื
<laughs> เลยวันนั้นเลยบ่ได้หยังเลย
เออ
คู่ละแสนก็กุ้มโดนเนาะเพื่อจะขาดอีก
กุมโดนอยู่แต่ว่าลูกบ่ได้กินได้ข้าวอยู่เรือน
เนาะ ลูกเด้ซั่นเจ้า
ซื้อเกิบแล้วอิ
กับข้าวเด้
ก็ได้
หยังกินกับหยังบัดนี้
อดเอาก้อนมือหนึ่งเฮ็ดจะได้จ้ะ
เนาะ <laughs>
อ่าโธ่เด็กน้อยอดข้าวคือผู้ใหญ่เด้เนาะเออ
จักโมงเลิกงานนี่น้องแหละหรือว่าเท่าคิดจากเมื่อ
ก็ห้าโมงเนาะ
ห้าโมง
อืม
สิไปคิด
เข้างานแปดโมง
แปดโมง
สิไปคิดเอาเองก็บ่ได้เนาะเพิ่นมาเพิ่นก็สิเบิ่งงานเรา
โอ้ยันว่างานงานบ่ได้โอ้ต่ออีกว่าซั่น
เข้างานแปดโมงเนาะก็โอเคอยู่
เข้างานแปดโมงเลิกห้า
อืม
เลิกห้าโมงห้าโมงหกโมงก็ได้อยู่ที่ยังใกล้
โมง
พัก
อยู่
พักเที่ยงเนาะ
อืมเฮาก็เฮ็ด
พักเที่ยงก็
ลงเลย
สิบสองโมง
ลงบ่ายโมงบ่
แม่น
ซุมอ้ายมาสัมภาษณ์นี่เพิ่นบ่ว่าหยังติบ่หึ
บ่ บ่ว่าดอก
บ่
เพิ่นอยู่อยู่บ่ตอนนี้
เนาะเฮาก็เฮ็ดไปฮอดหกโมงพู้นแหล้วบัดนี้
เพิ่นบ่ว่าดอก
เอาก็ช่วยๆกันไปสู้เนาะพี่น้องเราก็มาเป็น
โดย
เจ้า
กระบอกเสียงหนึ่ง
โดย
เพื่อส่งให้ผู้ใหญ่ใจบุญทั้งหลายได้เบิ่งเบิ่งเรื่องราว
เจ้า เจ้าเนาะ
ชีวิตของสาวแหล่บ้านนาแต่ว่าตอนนี้อยู่สวน
แต่นี่ชาวแหล่บ้านส่ง
สาวแหล่บ้านส่ง
แม่น
อยู่สวน
อยู่สวนทำมาหับจ้างเป็นคนงาน
กรรมกร
กรรมกร
ตัดมันขุดมันปลูกมัน
กลมัน
เบิ่งยางแม่นบ่
ครบ
สวนยาง
ครบทุกอย่าง
บ่กว้างเนาะ
ยางทำกันหลายหมื่นแหน่เบิ่งทางในสวน
อืม
มีครบแม่นความเราเว้าบ่จักกกหมากไม้หมากตอกสมปิได้รดน้ำบ่
ก็ แต่คำ คำสั่งของเพิ่นออกมาว่า เออ เจ้าไปอันนี้เด้อ อันนี้เด้อ ก็คือเราก็ไปตามเพิ่นสั่งหั้นล่ะ
โอ
เออ้ เพิ่นสั่ง
ตามเพิ่นบอก
แม่น แต่มื้อนี้ขึ้นมาก็ยังบ่ได้เฮ็ดอิหยังหลาย เพราะว่าเราก็ซอยหนังหาก็แล้วหั้นเนาะ ซอยหนังแล้วก็หั่นหอมให้เพิ่นอิหยังนี่แหละ
อืมๆๆ
อืมเจ้าก็ได้ลองชิมอยู่บ่เพิ่นไปขายใช่ขายบ้านเฮานี่
ก็ขายอยู่ในเมือง แบบว่า
อืม
ซื้อ ถ้าว่าเรานั่นอยู่ในบ้านน่ะ คนขึ้นมาซื้อเพิ่นก็ขายกิโลละแสน
กิโลละแสนกิโลแจบองเพิ่น
แม่น แจ่วบองกิโลละแสน
ใส่เป็นกล่องน้อยๆหั่นบ่
ใส่เป็นถุง
อืมใส่เป็นถุงโลด
เพิ่นสิเฮ็ดเป็นถุงให้ เพิ่นบ่ได้ใส่กล่องเนาะ
ป๊าดแดดแท้แดดว่ามีน้ำหยอกน้ำเย็นกินอยู่บ่
ก็มื้อนี้บ่มีน้ำเย็น กินกินไปนั่นล่ะ
อืม
อยู่ในสวนนี่บ่มีน้ำเย็นบ่
กินแต่น้ำต้ม
พอได้มีแรงเจ้าแหละ
กินแต่น้ำต้มพอมันร้อนเลย
ป๊า
มันร้อน อากาศมันร้อนกินน้ำต้มเอา
แม่นมันเย็นบ่ทัน
เอาว่า
เพราะว่าน้ำแข็งมันอันนั้นเด้ น้ำแข็งเขาก็ขาดเดี๋ยวนี้เนาะ ยังบ่มีน้ำแข็งมาส่ง
อืม
ขาดน้ำแข็งแต่วานนี้พู้น
ช่วงปีใหม่สงกรานต์เนาะ
แม่น
คนกินน้ำแข็งหลายผลิตบ่ทันเลยโรงงานกะ
เจ้า
ปก
ว่าจั่งใดบ่าวกำไพเฮาเนาะ
ก็ได้โอ้ละลมนำทางน้องแหล่เพิ่นก็หลายเติบได้นี่เนาะที่น้อง
โดย โดย
เฮาก็บ่อยากรบกวนเวลาทางน้องเพิ่นหลายเพราะว่าอยากให้เพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเดี๋ยวเจ้านายเพิ่นสิว่าอัน
ให้เพิ่น ลุยงานต่อ มาหาค่าแรงอีก
อู้งาน
แม่น
มาหาค่าแรงบ่ได้แล้วเนาะ
แม่น
เอ้าบ่แรงอีกแล้วเรา
นะ อะทางเฮาก็บ่มีหยังพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอา โดย
ก็อยากเตือนซานของสาวแหล่พี่น้องเอ้ยเนาะแต่เมื่อก่อนก็บ่ได้มาถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเบิ่งตอนนี้เพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานรับจ้างพี่น้องเอ้ยจักมีไผอยู่เฮือนนี่สมอจะมีอยู่เนาะก็ได้ขากลับมาได้ถ่ายทำอัปเดตให้ เอฟ ซี เฮาได้ฮู้ได้เบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย
คนสานลานแปน
แมน
สาวแหละบ้านนา
เฉลยบ้านชง
นั่นแหละบ้านโชค
แมน
สานลานแปนแหละบ้านโชค
น้อยบ่ใหญ่ซำนี้เนาะได้ขากลับออกมาได้รีวิวให้พ่อแม่พี่น้องให้ เอฟ ซี เฮาได้เบิ่งได้เห็นนํกันพี่น้องเอ้ย แมนแมนแมน
เออ
แม่คือว่าไปรับจ้าง
ทางอ้ายๆเอื้อยอยากเห็น
บ่
โดย
เอ้าตอนนั้นที่อัน ลุงมาคือว่าไปหางัวไปนำงัว
แม่นน่ะ
ไปเลี้ยงงัว
มาแล้วงัวน่ะ
มาแล้ว
โอ้ซะน้องจ้ะ
งัว งัวจักโต
ไปเลี้ยงเจ็ดโต
น้องไปลิน
งัวจักโตเกาะ
เจ็ด
อืม
เจ็ดโตงัวผู้ใด
งัวแม่คุณ
งัวแม่คุณคืองัวแม่ใหญ่
แมนแมน
แม่เฒ่า อ๋อ
มื้อนี้บ่ได้ไปโรงเรียนมื้อได้ไปโรงเรียนหรือว่าบ่ได้เข้าแล้ว
ยังบ่ได้เข้า
เขา
บ่ได้เข้า
โดย
อยากเข้าอยู่บ่น้องล่ะ
อยากเข้าอยู่
อยากเข้าอยู่
จะเข้าอยู่
คือแม่เพิ่นเว้าคือว่าในคลิปแหละเนาะ
แมนแมน
ว่าพาลูกออกมากลางปี
แมน
ก็เลยมาอยากเรียนต่อเรียนบ่ได้
แมน
ต้องรอเปิดเทอมใหม่
แมนรอเปิดเทอมใหม่ก่อน
พู้นละเดือนเก้า
ปิด
บ่ฮู้
เทอมสิมา
แม่นเทอมสิมาเดือนเก้า แม่ก็ยังบ่ฮู้ว่าลูกสิได้เข้าหรือบ่ตอนนี้หั้นยังบ่มีเงินมีหยังเลย
แมนแมน
เบิ่งหากินไปเช้าค่ำนั่นนะ แต่น้องแต่น้องชื่อหยังเกาะ
ชื่อนี่
ฮะ
ชื่อนี่
รุ่นนี้
โดย
น้องรุ่นนี้อยากเข้าอยู่โรงเรียนเนาะ
โดย
ยังอยากเข้าอยู่
แต่อยู่บ้านพ่อนี่เข้าห้องได้อันละ
น้องรุ่นนี้
ห้อง ป. สี่
ปสี่
ปสี่
มาพี่ก็ต่อได้อยู่ป สี่ครับแต่ว่าต้องมีผู้เดิน
แมน
เอกสารแล่น
แมนต้องเฮ็ดใบยุ่งง่ายก่อน
แม่นเฮ็ดบัตรเฮ็ดคะแนนให้หั้นแหละแต่ละชั้นเรียนให้ครบ
แมนแมน แมน
จั่งค่อยเข้ามาบรรจุโรงเรียนใหม่ได้ เดี๋ยวนี้บ่มีผู้ใดเฮ็ดให้บ่น้องล่ะ มีแม่เป็นไดแม่บ่มีทุนบ่คือบ่ได้เรียนต่อ
แม่บ่มีเงิน
แม่บ่มีเงิน
แม่บ่มีเงิน คันมีทุนนี่ย้ายกลางปีก็เรียนได้
แมน
สำหรับเด็กน้อยเพิ่นอนุญาตให้เนาะ
แม่
อนุโลมให้นั่นนะ
แต่ว่าทางคือน้องเพิ่นเว้าทางแม่บ่มีเงิน
มัน แม่นแหละ
อืมโต โอ้จะเข้าอยู่เนาะ
เป็นวันอยู่ ลูกสาว
จักปีแล้วตอนนี้จำอายุได้อยู่บ่
สิบเอ็ดปี
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดปี
ปีป สี่
ปสี่
ปีหน้านี่ปห้า คันมานี่ข้ามห้องเลยเข้าป ห้าแล้วปีหน้า เนาะ
ไปหางัวก็ไปไปหางัวนะ
น้อง
ไปกับเอื้อยกับน้อง
ไปกับเอื้อย
กับอ้าย
อ้าย อ้ายเจ้าบ่หรือว่าอ้ายแบบใดเนี่ย อ้ายเจ้าคือว่าบ่ได้มี
อ้ายลูกป้าบ่
ลูกป้าบ่
อ้าย อ้ายคนละแม่
โอ
อืม้
ลูกป้าลูกลุง
อ้ายของแม่คุณ
โอ้ อ้ายของแม่คุณ ว่าง่ายกับเพิ่นนี่ แม่คุณเพิ่นนั่นมีมีลูกหลายคน
มีลูกคนหนึ่ง
แม่ มีลูกคนหนึ่ง
อืม ลูกป้าลูกลุงอะไรเพิ่นไปนำนะ
มีหลานนำหลาน
มีหลานนำ
หลานเพิ่นเลี้ยงก็ อั่น สองคน
โอ้เจ้าได้บ่แม่นหลานเพิ่นบ่เจ้านะ
โอ้
หลานคือกัน
แน่
แฮ่
<laughs> เจ้ากับหลานคือกัน
ไผอยู่เฮือนตอนนี้น้องหลาบ่มีบ่ เจ้าก็มานั่งลิ้นอยู่พี่
โดย
เฮือนใกล้
แม่ไปรับจ้างได้จักมื้อเลย
ถ้าก็ขึ้นมื้อนี้
ขึ้นมื้อนี้มื้อก่อนได้ค่ะ
ขึ้นหลายมื้ออยู่
โอ้
อยู่เฮือนเจ้าอยู่บ่ได้บ่ฮ้อนบ่
อืม
ฮ้อนบ่
ร้อนอยู่
มีพัดลมบ่อยู่ทางเฮือนฮะ
มีอยู่
ใช้ได้อยู่บ่น้องล่ะ
ใช้ได้
พื้นไผ่นี่ต่อน้ำหมู่บ่นี่ล่ะ ต่อน้ำเขาเจ้าเนาะไผ่นี่เนาะ
โดย
มีน้ำเย็นๆกินอยู่บ่ทางเฮือนเจ้า
บ่มีตู้
เวลาฮ้อน บ่มี มีพัดลม
พัดลมกับห้างๆแล้ว
มีพัดลมจักหน่วย
หน่วยหนึ่ง
หน่วยหนึ่ง
ยังใช้งานได้อยู่บ่
ใช้ได้
ยันว่าแบบว่าจะตายแน่บ่อยากตายแน่พัดลมมันนะ <laughs>
<laughs> อากาศห้องเนี่ยบ่กล้าเปิดช้ำเนาะ
แมนแมน
น้องหล่ะอูแอ่งน้ำเจ้าคือบ่เห็นมีทางหลุมมันเป็นจังไดน้องหล่ะ บ่ตั้งบ่มี บ่มีบ่มีน้ำบาดาล บ่มีสร้าง
เฮือน เฮือนไผอันตั้งเสา อันน่ะเฮือนเฮือนเจ้าบ่
ตั้งเสาสับลาบนี่นะ
เด้เพื่อนแม่นั่ง
บ่แม่น โอ
โอ้้
เฮือนแม่นั่นอีก
ของคนอื่น
เฮือนคนอื่นอีก
กับเพื่อน
ท่อท่อที่ชื่อมานี่ก็ของคนอื่นบ่
ของเพื่อนนี่
โอ
โอ้
ของเฮือนผู้นี้อันทอนะ
บ่
โดย
ของผู้เฮือนน้องนั่งมาละลินี่
แม่น
ป้าโต
คือทางเฮือนน้องรุ่นนี้นี่บ่ได้มีหยัง
แม่นี่เป็นเฮือนบ่มีหยังเลยสวนผักในของเจ้าบ่
ยังบ่มีหยัง
โดย
โอ้ มีแต่สวนผัก
แม่น
น้อยๆย่อมๆนั่นแหละพี่น้องเอ้ย แทบสิบ่มีน้ำหดอีแม่เอาน้ำมาใส่หด
อันนั้นเรือนแม่ใหญ่
น้ำเพิ่นแม่ใหญ่ บ่เห็นฮอดอุแอ่งน้ำอยู่เฮือนเราไปอาบน้ำอยู่ไสเนาะ ห้องน้ำก็บ่มี ไปอาบเฮือนไผ
เพื่อนแม่เฒ่า
เฮือนแม่เฒ่าไปอาบอยู่เฮือนคนอื่นอีกเออ
น้องรุ่นนี้นี่ย้ายมาอยู่อันบ้าน แม่คุณนี่ได้จักปีแล้ว มาแต่บ้านพ่อนะ
อืม บ่รู้บ่จื่อเลย
บ่จื้อเลย
พอพองเสร็จ
ฮอดฮอดแล้วบ่ปี
ทำลาปะ ยังยังฮอด
บ่ฮอดติ
ฮอดบ่
ฮอด
ฮอดแล้วแม่นบ่เนาะ น้องก็จำบ่ได้เอาง่ายๆคือน้องจำบ่ได้
แม่น แม่น
เอาทางอ้ายสิลาเมื่อก่อนน้องหล่ะแวะมาเบิ่งให้รีวิวให้ เอฟ ซี เบิ่งทางเฮือนและก็ผู้ได้เห็นทางลูกสาว
แม่น
เพิ่น
ตอนมาแวะแล้วว่าไป
ก็แวะ บ่อยู่
หางัว
แม่นว่าไปนำงัวหางัว
ก็เลยบ่ได้ พ่อขากลับมาเลยพ่อบัดนี้
แม่นพอดีพ่อบังเอิญเห็นนะ
แม่น
มาถ่ายเฮือนบ่เห็นจุ่มๆกันอยู่กับน้องๆ พี่น้องให้ยังบ่ฮู้เด้เคยเห็นแล้วบ่ บ่แหละเออเจ้า
อยู่ละ
บ่กำไผ
โอ้
เคยเห็นเรื่อยค่อยมาเรื่อยจนจำได้เนาะล่ะ
เออ จำได้บ่
จำได้
จำได้จากเขาซื้อ
อืม
มันก็ไผ
เอ
คำไพ่
อ
เออพี่น้องได้จ้ะ ถ้าก็เห็นครั้งแรกเนาะ ยังย่านๆอยู่บ่จัก ยังย่านๆอายอยู่เอาโอเคพี่น้องเออ
อ่ะโอเคพี่น้องเนาะ
อำลาลาน้องหลาเด้อล่ะสู้ๆเดี๋ยวมื้อหน้าทางอ้ายแล้วก็ลุงอภัยสิมาเยี่ยมยามสิหาของฝากของตอนมาติไม้ติมือมาให้
อืม โดย โดยโดย
มื้อนี้ยังบ่ฮู้
แมน
ว่าเพิ่นอยู่บ้านอยู่เฮือนนะกันมาก็ยังบ่พอ
แมนมากับพ่อ
บังเอิญขากลับไปสิได้นี่ เอ้ยเนาะเอาอยู่ดีมีแฮงน้องหลาโชคดีปีใหม่สู้ๆสักวันต้องเป็นของเฮา
โดย
เอาสบายดีน้องหล่ะ
อ่ะสบายดีล่ะอ่ะ
สบายด
โดยสบายีดีขออกขอบใจน้ำน้องแหล่เพิ่นที่สละเวลาอันมีค่านี่แหละที่เพิ่น เฮ็ดงานอยู่ มานั่งเว้านั่งร่วมนำเนาะพี่น้อง
โดย
แล้วก็อยากขอขอบอกขอบใจน้ำพ่อแม่พี่น้อง ใน เอฟ ซี เฮาหลายๆท่านหลายๆภาคส่วนนั่นแหละที่เขามาเบิ่งมาชม ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจตั้งแต่ต้นตลอดมาสำหรับคลิปนี้ทางบ่าวคำไพกับทีมงานกสิขอโจคลิปไว้พอประมาณนี้ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี
เจ้า
สบายด
เด้อน้องแหล่เด้อ
สบายด
ีน้องีแหละ
โอเคเนาะ